สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินทุเรียนกันค่ะ ใกล้แล้วเนาะ ใกล้จะหน้าทุเรียนแล้ว
อ้าวแล้วหนูได้มาไงอ่ะ
สั่งมาค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โหต้นฤดูกาลเลยนะ
ใช่
เพราะเดือนหน้านี้ก็เยอะละ
ค่ะ
เดือนเมษาพฤษภานี้ทุเรียนเพียบละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีนี้เราก็จะมีมีที่จะเราจะไปเมืองจันทร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมไปชมสวนทุเรียน
นี่ ทุเรียนยั่วๆเลยค่ะ
<laughs>
เริ่มจากภูเล็กก่อนเนาะ อันนี้อันนี้ขนาดภูเล็กแล้วนะคะ ดูภู
โอ้
นั้นเราได้มาภูใหญ่ด้วยนะ นี่มันต้นฤดูมันก็จะจะเป็นแบบราคาจะสูงหน่อยเนาะ
อ๋อ
ใช่ โลละ แกะแล้วอะไรแล้วนะคะ แพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะ ใส่กล่องมาแบบนี้เลย
อืม
ใส่กล่องมาแบบนี้
ครับ
เราสั่งมาสองโลโลละพันสาม
โลละพันสามโอ้
นี่ค่ะมาชิมเลย
ทุเรียนละโลทุเรียนละโลละสองร้อยกว่าบาทแต่กล่องละ
<laughs> มา
โอเคครับ
กินเลยค่ะ อืม
อื ม
อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อร่อยตั้งแต่คำแรกเลยนุ่มมาก อืม
บรรยากาศแบบนี้เราก็มากินในสวนเลยนะ
ใช่ค่ะ
สวนอะไร
สวนทุเรียน เออสวนมะละกอกินทุเรียนเนี่ย
สวนทุเรียนในสวนมะละกอ
อืม
คิดว่าแบบต้นฤดูกาลแล้วมันจะยังไม่อร่อย
สั่งได้นะคะ มันเป็นเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะมีเนื้อกำลังกินกรอบนอกนุ่มใน แล้วแต่เราจะสั่ง
อืมแหมน้ำลายไหล
อืม
เสียดายพ่อกินไม่เป็น
ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ากินทุเรียนต้องใช้มือเนาะ
เต็มที่
อืมเม็ดนิดเดียวเองอะ
อืม
อร่อย
ใจเลยเพิ่งปีนี้เพิ่งต้นฤดูกาลเพิ่งได้กินใช่ปะ
เพิ่งได้ใช่ค่ะเพิ่งได้สั่งมา
เออ แต่ก็เหมือนแป๊บเดียวนะเพราะว่าเรากินตลอดเนาะทุกหน้าทุเรียน
ใช่ค่ะอืมอร่อย
อร่อย
อ่ะลองลองผู้ใหญ่โห
ดูมันจะกรอบแล้วเนี่ย
มีใครชอบเหมือนเรามั่งเนี่ย คอมเมนต์มานะคะ ของโปรด
ว้าว
อืม เนื้อกำลังทาน
อืม
อืม ดูเม็ดดิ เม็ดน้อยมากอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม อร่อย
อืมอืม ตุยตุยใช่นะ
ฟินมาก หน้าทุเรียนก็คืออ้วนก็ยอม
น้ำหนักขึ้นทุกที ทุกปีนะครับที่กินทุเรียน
อร่อย สนใจก็สั่งได้นะคะ ตลาดอตกเลยค่ะ อื้อหือ
อันไหนต่อ
<laughs> ถ้าทานหมดนี่ก็ร้อนในอะนะ
อืม โหแต่เม็ดมันเล็กนะ
ใช่ค่ะ อืม อิ่มมาแล้วอ่ะ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทานไม่หมด ยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าภูใหญ่มาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อย